เปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์ คนใหม่ล่าสุดของ Comfort นะคะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับทาง Comfort อย่างเป็นทางการค่ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วพวกเราทั้ง 3 คนก็ชื่นชอบแล้วก็แบบว่าใช้ product ของ Comfort จริง ๆ อยู่แล้วในชีวิตประจำวันเลยค่ะ แล้วก็พอมีโอกาสได้มาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุดค่ะ จะช่วยขายให้ได้มากที่สุดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับชอบกลิ่นไหนเป็นพิเศษ
ชอบซองสีแดงค่ะแบบออกแนวเซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
พิมมาชอบสีม่วงค่ะรู้สึกว่ามันดูแบบน่าค้นหาแล้วก็แบบว่าสีแดงเขาจะมีความ
อืม
feminine กว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนแบบชอบแต่งตัวเท่ๆเลยแบบว่ารู้สึกว่าสีม่วงเหมาะกับพิมมา
แต่ละกลิ่นมันเป็นยังไงบ้างช่วยแบบบอกแฟนนิดนึงได้ไหม
มีความหอมเซ็กซี่เย้ายวนแล้วก็มีเสน่ห์ โอเคค่ะ สีแดงจะมีความแบบน่าดึงดูดมากค่ะเวลาแบบเดินผ่านก็ คนนี้มีเสน่ห์จังแบบหอมออกมาจากการเดินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสีม่วงอ่ะ
สีม่วงก็อย่างที่พี่พิมาบอกไปค่ะ ว่าจะมีความแบบมีความ cool มากกว่ายิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลึกลับ
แล้วก็ดูแบบน่าค้นหามากมากมากกว่า
อืม
แล้วก็ แต่หนูว่าจริง ๆ แล้วสามารถแบบเลือกใช้ได้ในแต่ละวันเลยแบบบางวันเราอยากเป็น
อ่าใช่ใช่
character แบบไหนก็หยิบอีกสีหนึ่งมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าแนะนำแฟนๆอยากจะแนะนำกลิ่นไหนให้แฟนๆได้ใช้
ทั้งสองสีเลยค่ะ
อ่า
เชื่อว่าทั้งสองสีมี character แล้วก็มีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละสีอยู่แล้ว
แล้วฝากความฝันให้แฟนๆนิดนึงครับผม
ค่ะก็ฝาก คอมฟอร์ท บิวตี้ ออร่า ด้วยนะคะ ที่พวกเรา PiXXiE นะคะเป็นพรีเซนเตอร์ล่าสุดเนาะแล้วก็ หอมจริงๆค่ะทุกคนอันนี้พวกหนูการันตีนะคะก็อย่าลืมไปซื้อใช้กันเยอะๆนะคะฝากพวกเรา PiXXiE แล้วก็ฝาก คอมฟอร์ท บิวตี้ ออร่า ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศเดบิวต์ครบรอบ4 ปี
โอ
งาน้เป็นไงบ้าง
อิ่มความสุขมากวันนั้นมีเสียน้ำตาไป
น่ารักมาก
อืม
นิดหน่อย
ด้วยกันทั้งสามคนเลยค่ะ
มีกิจกรรมอะไรกับแฟนๆบ้างครับวันนั้น
มีร้องเพลงค่ะแบบเราไม่ได้เล่นเวอร์ชันอะคูสติกมานานมากเหมือนวันนั้นพอเป็นโอกาสครบรอบ4 ปีพอดีก็เลยแบบอยากทำอะไรที่เราไม่ได้ทำมานานแล้วก็คือการแบบมานั่งร้องแบบชิลๆกับอะคูสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยค่ะมีความเป็นความประทับใจที่แบบว่าจะติดอยู่ในความทรงจำของพวกเราไปอีกนานค่ะสำหรับครบรอบ4
ใช่แล้วก็
ปี
นอกจากร้องเพลงแล้ววันนั้นเหมือนมีกิจกรรมให้แฟนคลับเขียนพวกแบบว่าตอบคำถามหรือว่าถ้าจะไม่ได้ถามก็เป็นการแบบบอกความในใจถึงพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หยิบขึ้นมาอ่านกันก็น่ารักมากๆค่ะแบบแฟนคลับ
ช่วงตอบคำถาม
PiXXiE ก็เขียนมาแบบว่าเขาอยากรู้ว่าแบบตารางแผนงานของเราในปีนี้จะเป็นยังไงบ้างหรือว่าถ้าเขาไม่ได้ถามเขาก็ให้กำลังใจเหมือนที่เขาแบบคอยพิมพ์มาในแบบในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารักมากๆค่ะ
moment ไหนที่เราประทับใจที่สุดในงาน
น่าจะเป็น
ช่วงที่ร้องเพลง
ร้องเพลงใช่
ประจำเพลงประจำวันค่ะก็จริงๆเพลงนี้เป็นเพลงที่
อืม
PiXXiE กับพี่มุก แต่งให้พิกเซลค่ะแล้วก็ได้ร้องกับพิกเซลจริงๆแล้วแล้วก็มีเสียน้ำตากันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้เจอพิกเซล
เป็นไงบ้างผ่านมา4 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่เรา
รู้สึกว่าผ่านไปไวค่ะเพราะว่า
เป็นรุ่นพี่แล้วนะ
เราคุยกันบ่อยว่าโอ้ยแบบเข้าปีที่4แล้วเนาะแบบว่าเรารู้สึกเหมือนเราเพิ่งเดบิวต์เองอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็น4ปีที่มอบอะไรหลายๆอย่างให้พวกเรา PiXXiE มากค่ะ ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ทั้งพี่ๆสื่อแล้วก็ลูกค้าที่น่ารักแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนค่ะ
ใช่
ที่แบบว่าคอย support พวกเราเป็นอย่างดีมาเสมอค่ะ แล้วก็หวังว่าจะมีปีที่5ปีที่6ไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยนะคะ
สำหรับเรามองว่ามันยากไหมเพราะเหมือนเราเดบิวต์เป็นแรกๆของ T-Pop เลยแล้วตอนนี้ T-Pop มันแบบโหทุกคนชอบ T-Pop มากๆเรามองว่าจากวันแรกปีแรกกับปีนี้มันยากต่างกันแตกต่าง
จริงๆหนูว่าความยากหรือว่าความง่ายมันแบบว่า อาจจะมีข้อแตกต่างกันค่ะ เพราะว่าจริงๆ ตอนที่พวกเราเดบิวต์ออกมาตอนแรกก็
ยากคนละแบบ
ใช่ เพราะว่าตอนสมัยหนูก็ยังแบบไม่ได้คึกคักมาก แต่ว่าพอเวลาผ่านมาแล้วก็มีแบบ อีกหลาย ๆ วงหลาย ๆ กรุ๊ปที่แบบว่าออกมาแล้วก็มีผลงานที่แบบดีมากๆเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเป็นการช่วยกันพัฒนาวงการ T-Pop ให้มันแบบว่าก้าวพัฒนาไปข้างหน้ามากกว่า แล้วก็เชื่อว่า ในอนาคตอีกหลาย ๆ ปีหรือว่าอีกเร็ว ๆ นี้ก็คิดว่าคน อีกเยอะๆอีกเยอะแยะเนี่ยจะได้ฟังเพลงของ T-Pop อีกแบบหลากหลายสไตล์มากๆ
อืม
หลายๆคนยกให้เราเป็นแบบเหมือนไอดอลของวงการ T-Pop เลยชื่นใจไหม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่นใจไหมเหรอคะก็เป็นคำขอบคุณแล้วกันค่ะขอบคุณมากๆที่เห็นพวกเราเนาะพวกเราก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
รู้สึกยังไง พูดถึงผลงานบ้างเป็นไงบ้างครับผลงานล่าสุดเพลงอะไรครับ
Introvert ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพิ่งไป feat กับน้องๆอาราล่า
เพลงนี้ พี่จะลอง
ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็ เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ร่วมงานกับน้องๆแบบจริงจังเนาะก็น้องๆน่ารักมากๆค่ะ แล้วก็พวกเราก็ชื่นชมผลงานน้องๆมากันอยู่แล้วด้วย แต่พอได้มารู้จักแล้วก็มาแบบรู้จักตัวตนได้มาร่วมงานกับน้องๆก็สนิทกันมากค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีเพื่อนใน T-Pop เพิ่มขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
เพิ่มขึ้น
ตอนนี้มีเพื่อนๆเยอะขึ้นนะคะในฐานะเราเป็นรุ่นพี่
เออคิดว่าเยอะขึ้นค่ะ
เยอะขึ้นจากเมื่อก่อนค่ะ
อืม
จริงๆปีนี้เนาะปีนี้ตั้งแต่แบบปลายปีเริ่มได้ทำงานกับเพื่อนๆในวงใน
ใช่ใช่ใช่
T-Pop มากขึ้นค่ะก็ได้รู้จักหลายๆวงเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืมอืม
ใช่แล้วก็คิดว่าน่าจะได้รู้จักกันอีกเยอะขึ้นเยอะมากๆค่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะมีโอลิมป๊อป
โอลิมป๊อป
เออ
ใช่
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
พวกหนูฟิตอยู่ค่ะ
เออเรามีแข่งลงกีฬาไหมครับ
ลงกีฬามาเบลลงแชร์บอลค่ะ
เออ
พี่มาก็แชร์บอลเหมือนกันค่ะ
แต่อยู่คนละสี
อุ้ยจริงเหรอเราอยู่สีไหนกัน
โอ๊ยแล้วหนูอยู่สีฟ้าคนเดียว
หนูอยู่สีส้ม
อุ้ยเราเตรียมตัวที่แบบว่าอะ กับเขายังไง
ให้กำลังใจแล้วกันให้กำลัง
หนู
อ๋อ
ใจแบบเป็นกำลังใจให้
เหงาอ่ะ
อืมอืม
แต่สีฟ้ามีแต่ตัวจี๊ด
จริงจริงจริง
ใช่แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งไปเจอน้องๆอาราล่ามาก็เลยบอกว่าเมจิกับอิมอย่าทิ้งพี่นะ เพราะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันเพราะว่า PiXXiE อยู่สีส้มหมดเลย <laughs> ก็เลยแบบนัดกับน้องๆไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปอยู่กับน้อง
เราสามคนลงคนละกีฬาเลยเหรอ
พี่มากับมาเบลลง
แชร์บอล
เดี๋ยวต้องแข่งกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
อิงโกะตอนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยประกาศออกมาอย่างเป็นทางการค่ะ
อุ๊ย
ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนร
ลุ้นเหรอ
อลุ้นดีกว่าว่าแบบจะไปอยู่ในตำแหน่งไหนของงานค่ะ
อ่า เราสองคนเตรียมตัวยังไงกับกีฬาแชร์บอลเคยเล่นไหม
เคยตอนเด็กๆอะค่ะแบบสมัยแข่งกีฬาสีจริงๆหนูคุยกับพี่มาอยู่ว่า
เออ เออเออ
ก็
เราจะโยนบอลให้กันหรือเปล่าเพราะว่าเราชิน
ก็คือแบบชินนะพี่มาสรุปพี่มาโยนให้หนูสีส้มชนะขึ้นมาทำไง
<laughs> เฮ้ยฉันไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะ
เผลอๆหนูอาจจะเป็นลงเป็นตัวสำรองของสีส้ม
เอ้
เว
ก็ได้ เพราะว่า
ย
ห้นูเคยเป็น
นักกีฬา
รองแชมป์ครับ
เฮ้ย
เออ อยากเล่นมากอยากเล่นแชร์บอลมาก
มีคุยกับพี่ๆในสีบางอย่างว่าเอ้ยเราอยู่สีเดียวกันนะเราจะยังไงบ้าง
ของหนูมีพี่กิตค่ะ
อืมอืม
พี่กิตที่เขาไปเฉลยทุกคนก่อนที่โอลิมปัสจะเฉลยนั่นแหละค่ะ
อ๋อพี่จัง
จริงเหรอฉันเขาเฉลยอะไรนะ
เขาไปไลฟ์ค่ะแล้วเขาก็พูดแบบว่าหนูว่าโทรมาเอ้ยหนูว่าไลน์ไปบอกเอ้ย ทักไปหาเขาว่า
เออเออเออ
เอ้ยพี่กีดหนูเหงาอะเขาไปเฉลยสีก่อนตัวเจ้าตัวใช่
ก่อนโอลิมปัสอีก อืมอืมอืม
ค่ะก็มีพี่กิตค่ะได้คุยกับพี่กิตอยู่บ้างว่าเออแบบอยู่สีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มีพี่มังด้วยค่ะ
อ๋อตอนเบลเราทำได้คุยกับใครไหม
มาเบลพี่จัง
คุยกับพี่จังตอนไปตีแบดด้วยกันค่ะว่าอยู่
เออเออ
ใช่
สีเดียวกันอะไรเงี้ยจริงๆฝั่งพี่ๆเขาค่อนข้างเริ่มซุ่มซ้อมกันแล้วเห็นเขาไปเล่นบาสกันอะไรเงี้ยค่ะฝั่ง
จริง
T-Pop ฝั่งแอตลาสด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็
เออใช่
รอดูค่ะมาเบลก็รอดูเหมือนกันว่าเขาจะแข่งกันเป็นยังไง
อิงโกะมีคุยกับพี่ๆในสีอย่างไว้เล่นเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
มีพี่ต้าอูค่ะพี่ต้าอูแบบว่าเราไปเจอกันตามงานอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็จะเป็นแบบเป็น
เออ
feel แบบว่าเป็นทับหน้าของสีเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็จะแบบตอนนั้นเจอกันเขาก็จะเบมพี่พิมพ์มาแบบว่าเอ้ยมีพวกเยอะ
ใช่เขาข่ม
เอ
กว่าอะไรอย่างนี้
หนู
อ
แต่
แต่จริงๆพี่อู๋เก่งนะจริง
ใช่
อืม
วันนั้นไปตีแบดด้วยกันค่ะเหงื่อซกเลย
พี่อู๋เขาลงกีฬาไหม
พี่อู
ไอ้ต้องไม่แน่ใจต้องถามพี่กิต
จริงๆคนนี้ลงได้ทุกกีฬาเลยนะดูทรงน่าจะเป็นเหมือนคุณครูเลยตอนที่
จริง
อืมอืมอืม
พวกหนูไปตีแบดใส่เสื้อใส่กางเกงแบบพร้อมเป็นนักกีฬามาก
เออ คิดว่าใครน่ากลัวสุดครับในโอลิมปัสรอบนี้
จริงๆหนูคิดว่าสีส้มน่ากลัว
เฮ้ย
เห็นด้วยค่ะอันนี้
เฮ้ย
อย่ามาตัดสินกันน
แบบบวกหนึ่ง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ะ
เพราะว่ามีนักกีฬาที่แบบฟิตๆอยู่หลายคนค่ะ รวมถึงคนนี้ด้วย
ครับ
แต่สุดท้ายเราก็พร้อมลงแข่งอยู่แล้ว
พร้อมมากค่ะ
ครับสุดท้ายฝากผลงานนิดนึงครับว่าตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้าง
ค่ะก็ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราค่ะที่ไป feat กับน้องๆอาราล่านะคะชื่อว่าเพลง Introvert ค่ะแล้วก็ฝากเพลงต่างๆนานาในอัลบั้มของเรา PiXXiE นะคะเราเพิ่งปล่อยอัลบั้มมาด้วยนะคะชื่ออัลบั้มว่า Moon นั่นเองค่ะก็สามารถไปติดตามฟังเพลงแล้วก็ดู MV ได้บน YouTube Lit Entertainment แล้วก็ทุก Music Platform เลยค่ะแล้วก็ในอนาคตนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีผลงานกับพี่ๆหลายๆคนหลายๆค่ายนะคะยังไงก็ฝากรอติดตามกันด้วยนะคะทุกคนฝาก PiXXiE ด้วยค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับ
อ่า